วันนี้มาอัปเดตกับช่องวิถีเกษตรอีกครั้งนะครับ กับกิจกรรมการเลี้ยงไก่หลังบ้านนะครับ อรอบนี้ก็มาอัปเดตก็คือนะครับ มาเก็บข้อมูล สำหรับการเลี้ยงไก่นะครับ ก็คืออตอนนี้ก็ ทดลองทำ แบบการเลี้ยงแบบสองแบบนะครับ ก็คือเลี้ยงแบบปล่อย นะครับขังสุ่มกับอีกแบบหนึ่งก็คือเลี้ยงในเล้านะครับ ในเล้านั้นเลี้ยงที่สวน เพื่อเอามาเปรียบเทียบกันดูลักษณะของไก่นะครับ แล้วก็ ความแข็งแรงของไก่ ลักษณะการเกิดโรคต่างๆนะครับ เนื่องจากว่าการเลี้ยงทั้งสองแบบก็มีความแตกต่างกันไปนะครับ การเลี้ยงแบบสุ่มนะครับ ที่เอามาเลี้ยงหลังบ้านนะครับ ปรากฏว่า รู้สึกว่าไก่สุขภาพจะดี เนื่องจากว่าก็จะปล่อยเป็นเวลานะครับ เช้าเย็นเหมือนเดียวกันนะครับแบบที่สวนนะบางครั้งก็ปล่อยแค่ช่วงเย็นนะครับ แต่ การได้รับแสงแดดนะครับ รู้สึกว่าการขังแบบสุ่มเนี่ย ที่แบบนี้ครับ มันจะได้รับแสงแดดโดยตรงในช่วงช่วงนี้อากาศร้อนจัดครับ แต่ว่าไก่เขาก็จะชอบ ตากปีกอยู่นะครับ ตากปีกตากขนอยู่ เพราะว่ามันจะกำจัดปรสิตที่มี ในขนของเขานะครับ นะครับ ก็ อาจจะร้อนๆหน่อย ส่วนส่วนไก่เล็กก็ อยู่ตรงจุดนะครับ ห่างจากแดด มาสักหน่อย เดี๋ยวก็จะเอาเริ่มเอามาออกแดดแล้วปกติที่ขังแบบอ ออกแดดพอประมาณนะครับ รู้สึกว่าสุขภาพเขาจะดีขึ้น นะครับ ต่างจาก ที่เลี้ยงในร่มนะครับ นะครับ ตรงนั้นก็จะเป็น โซนไก่รุ่น นะอีกสักเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวก็จะมาเปรียบเทียบให้ดูกับที่สวนอีกทีนึงนะครับ เนื่องจากว่า เลี้ยงก็อาหารคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าวิธีการจะต่างกันหน่อย ข้อเสียแบบการแบบขังสุ่มก็จะมีก็คือในช่วงฝนตกนะครับ มันจะมีปัญหา ดินเขาจะชื้นแล้วก็ ฝนก็จะสาดได้นะครับ มันก็ มีทั้งข้อดีข้อเสีย แต่ว่าในช่วง อากาศธรรมดานะครับ หน้าหนาว หน้าร้อนนะครับ หน้าฝนบางช่วงก็ไม่ค่อยมีปัญหา ถ้าฝนไม่ตกมากนะครับ แต่ว่าการเลี้ยงแบบ ที่แบบที่สวนนั่นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายอธิบายอีกทีหนึ่งเนื่องจากว่า รู้สึกว่าการเลี้ยงแบบที่สวนนะครับ มันสภาพแวดล้อมก็มีมีปัจจัยอีกอย่างหนึ่งครับที่ทำให้ไก่ ไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าที่ควรนะครับ อันนี้เป็นชุดไก่รุ่น พ่อพันธุ์แม่พันธุ์รุ่นใหม่นะครับ นี่ก็เริ่มไข่ละ การขังสุ่ม ปกติที่สวนก็เหมือนเดียวกันนะครับ เวลาปล่อยช่วงกลางวันนะ เขาจะวิ่งมาหาแดดแล้วก็มานอนตากแดดนะครับ ตากปีก ประมาณครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงบ้างแล้วแต่ บางตัวนะครับ โดยเฉพาะไก่แจ้นะ เขาจะชอบนอนตากปีก ก็จะมีผลต่อก็คือระบบ การย่อยอาหารของเขานะครับ ระบบ เนี่ยก็ทำให้รู้สึกว่าไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องระบบย่อยอาหาร แต่ว่าที่สวนน่าจะมีระบบเรื่องระบบย่อยอาหารนะครับ หน้าเขาจะซีด ครับ เวลากินอาหาร นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ตากแดด ในช่วงกลางวันนะครับ แต่เนี่ยเพราะว่าแสงแดดมัน แสงแดดมันทั่วถึง เดี๋ยวก็จะมาลองเปรียบเทียบกันดูอีกทีนะครับ หลังจากที่ ทำการล้อมรั้วไปเสร็จแล้วก็จะสร้างเป็นโซนๆนะครับ ก็จะเอามาดูเปรียบเทียบกันอีกที เพื่อพัฒนาการเลี้ยงให้ไก่มันมีสุขภาพดีนะครับ แล้วก็จะได้มาแชร์ บันทึกไว้ เป็นอันข้อมูลของตัวเอง แล้วก็เป็นข้อมูลสำหรับพี่ๆน้องๆที่สนใจเลี้ยงไก่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ประสบปัญหาคล้ายๆกันนะครับ เดี๋ยวก็จะมาเล่ากันสู่กันฟังอีกทีนึงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปอัปเดต การทดลองเลี้ยงไก่ แบบต่างๆนะครับ โดยโดยวิธีต่างๆของผมนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องวิถีเกษตรนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าผมบอยกฤษกรลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ